ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ Shang-Chi หนังจาก Marvel Studio ที่ถูกบางคนตั้งข้อสงสัยในเรื่องของความน่าสนใจ ได้กลายเป็นหนังที่ถูกพูดถึงกันอย่างหนาหู หลังจากปล่อยตัวอย่างที่สองออกมาให้เราได้ดูกัน โดยที่ไฮไลท์ของตัวอย่างที่สองนั้นไม่ได้อยู่ที่ตัวละครเอกอย่าง Shang-Chi หรือตัวร้ายอย่าง Mandarin แต่กลับเป็นการปรากฏตัวของตัวละครที่หายหน้าหายตาไปนานกว่า สิบสาม ปีอย่าง Abomination ในฉากต่อสู้กับพ่อมดลักษณะคล้าย Wong จากหนังเรื่อง Doctor Strange และการปรากฏตัวครั้งนี้เราจะได้เห็น Abomination ในรูปลักษณ์ที่ใกล้เคียงกับเวอร์ชั่น comic มากขึ้นนอกจากนี้ทางช่อง YouTube Marvel Entertainment ได้มีการยืนยันไกลๆว่าวายร้ายจากเรื่อง The Incredible Hulk เป็นตัวจริงเสียงจริงผ่านการใส่ซับไตเติลภาษาอังกฤษอีกด้วย แต่ในส่วนของ Wong นั้นยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ว่าเป็น Wong ตัวจริงๆ หรือเป็นแค่คนที่มีลักษณะคล้ายกันเท่านั้น เพราะสำหรับ Wong เรามีเพียงเบาะแสเล็กๆ เพียงเบาะแสเดียวนั่นก็คือภาพถ่ายเบเนดิกต์ Wong ที่ถ่ายคู่กับซือมู่หลิวณร้านอาหารแห่งหนึ่งในซิดนีย์ซึ่งถ่ายช่วงเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ และเป็นเวลาเดียวกับที่ซือมู่หลิวกำลังถ่ายทำหนังเรื่อง Shang-Chi อยู่ความคิดเห็นของผมคือมีความเป็นไปได้สูงเลยที่ Abomination จะเป็นตัวจริงครับ เพราะมีการยืนยันแล้วว่านักแสดงที่แสดงเป็น Abomination จะมาปรากฏตัวในหนังเรื่อง She-Hulk การโผล่มารอบนี้ก็เลยสามารถตีความไปได้ว่าเป็นการปูทางเข้าสู่บทบาทในอนาคต แต่ในส่วนของ Wong อันนี้ผมว่ายัง ห้าสิบห้าสิบ อยู่ครับ แต่ใจก็เอนๆไปทางที่เป็น Wong ตัวจริงนั่นแหละ เพราะเขาก็เป็นตัวละครจากหนังที่กำลังจะมีบทบาทใน MCU Phase สี่ นั่นเอง และนี่ก็คือเซอร์ไพรส์ในตัวอย่างที่สองของ Shang-Chi ที่สร้างความน่าสนใจให้กับตัวหนังจนได้รับการพูดถึงอย่างแพร่หลายครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอสั้นๆแบบนี้ก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ดูรีวิวด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ